แชมป์ K1 และเป็นถึงระดับยอดมวยของจีนครับมาขอเทียบชั้นเลิศศิลาครับงานนี้บอกได้เลยว่าต้องร้อยหนัดอย่างแน่นอนครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับนี่คือเว่ยหรุยนะครับ เขาเป็นถึงระดับแชมป์ K1 ครับแชมป์ซานต้ากังฟู2สมัยครับแชมป์อูหลินเฟิงนะฮะและได้รับรางวัลยอดมวยแห่งปีของประเทศจีนด้วยครับมาเจอกับทางด้านของเลิศศิลาชุมแพทัวร์หรือเลิศศิลาภูเก็ตท็อปทีมครับ ทั้งคู่ครับเจอกันนะครับเมื่อวันที่ 16 ครับเดือนกุมภาครับปี 2014 ครับก็ปี 2557 นะครับ ที่รายการคุนหลุนไฟครั้งที่ 2 ครับ ที่ประเทศจีนครับ เอาละครับทางด้านของเลิศศิลาครับเลิศศิลาหรือชื่อจริงครับท่านมานพศรีรูปีนะครับ เคยใช้ชื่อของเลิศศิลาชุมแพทัวร์เลิศศิลาภูเก็ตท็อปทีมและเลิศศิลามวยไทยไอยารินนะครับ เป็นชาว จังหวัด ชัยภูมินะครับโอ้ยมาครับจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับยกที่1ครับ ธนาคารเลิศศิลานี่ดีกรีก็ไม่ธรรมดาครับท่านได้แชมป์ต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ศึกมวยฝีมือครับแชมป์ไลออนไฟแชมป์ฮีโร่ลีเจนแชมป์อูลินเฟืองครับ แชมป์ WCK มวยไทยแชมป์ของ World มวยไทย Council แชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับเป็นแชมป์ราชดำเนิน2สมัยนะครับ3สมัยครับขออภัยครับ3สมัยครับ เอาละครับจังหวะนี้มาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับเจอกับยอดมวยของ จีนเลยครับยอดมวยแห่งปีของจีนเลยครับ เหวยรุ่ยครับ แข่งซ้ายมาครับเหวยรุ่ยกางเกงสีแดงครับเลิศศิลากางเกงสีน้ำเงินครับแข่งขวาครับจังหวะนี้ทีบขวาไปโอ้ นี่ครับโอ้เจอจับทุ่มนะครับกรรมการบอกห้ามนะครับเพราะว่านี่เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ จะใช้กติกาของซานตากังฟูที่ตัวเอง เป็นแชมป์มาใช้ไม่ได้ครับ จังหวะนี้ครับล็อกเอาไว้ก่อนครับแล้วก็ทุ่มลงไปครับโอ้โห ทุ่มมาทุ่มคืนครับ คนละหนึ่งทีครับ แม่ เจ้าเจ้ากันไปครับ แข่งซ้ายมาครับจากนั้นของ เวยรุ่ย เข่าซ้ายครับ เลิศศิลากรรมการแยกออกมาก่อนครับสับมือว่ากันใหม่ จีบขวาครับแข่งขวาคืนอย่าเลาๆแล้วกันครับอย่าเลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ จังหวะนี้ครับขยันเดินเข้าหา สืบเท้าเข้าหาครับว่าอย่างไรยังไม่ออกครับเวยรุ่ยก็แหมดูลีลาท่าทางครับเจอแข้งขวาไปหนึ่งพางจากเลิศศิลาครับทีบขวาตามด้วยหมัดขวาครับเลิศศิลา เวยรุ่ยครับขยันเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ ยันไว้ก่อนครับหมัดซ้ายนี่ไม่โดนครับหลบได้ครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาแข้งขวาครับ แล้วพาเทครับยกเทอีกแล้วครับกรรมการเตือนอีกหนึ่งครั้งครับ แม่อย่าทำครับมันใช้ทำไม่ได้ครับ ว่ากันใหม่ครับจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับ ว่าพรือครับว่าพรือว่าพรือคือว่าอย่างไรครับแข่งซ้ายมาครับเวยรุ่ยซ้ายนี้แล้วก็ถีบครับเวยรุ่ยครับ ถีบขวามาครับเวยรุ่ยครับ เลิศศิลาแข้งขวาขึ้นจะบันเสียนครับแหมเอาถีบสกัดไว้ก่อนเลิศศิลาครับแข้งซ้ายมาแข้งซ้ายโต้คืนทันทีครับ อย่าเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ หมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับมาดูครับนี่ครับจังหวะที่เขาคว้าขาเราแล้วก็จับเหวี่ยงครับ แล้วกรรมการเตือนไปครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วเลิศศิลาก็ทำคืนนะ <laughs> นะเจ้ากันไปครับนะแข้งขวาครับยกที่สองครับถีบซ้ายโอเกือบจะยักหงายครับแหมยักหงายคือล้มหงายหลังครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายครับ ทางด้านของเวยรุ่ยจะหาทางในการเข้าทำเข้ามาครับถีบซ้ายสกัดไว้ก่อนครับเจอถีบขวาจากเวยรุ่ยครับแหมเลิศศิลาบอกได้เลยพี่ลูกบ่าวแบบนี้ครับเก็บเดินเข้าหาแข้งซ้ายมาแข้งขวา double แข้งครับซ้ายนี่ไม่โดนครับหลบได้จะมาเข่า double เข่า triple เข่ากันเลยทีเดียวครับเข่าสามครั้งซ้อนครับ กรรมการต้องแยกออกมาครับ ถีบขวามาครับทางด้านของเวยรุ่ย เลิศศิลาจับเราไปก่อนครับ เอานี่ครับพาเทเข้าเชือกครับแหม ทำท่าขู่ว่าจะตามน้ำแต่ไม่ขู่แต่ไม่ตามน้ำหรอกครับนะฮะยังไว้ครับเป็นสีสันครับหมัดขวาเจอถีบซ้ายคืนครับจังหวะนี้หมัดซ้ายดักจากเลิศศิลาครับสวยงาม โอ้ผู้ชมนี่ชมกันอย่างตะลึงครับแข้งขวาครับเลิศศิลาครับหมัดขวาไม่โดนครับล็อกไว้ก่อนเวยรุ่ยล็อกไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกออกมา จังหวะนี้ครับ หมัดซ้ายครับด้านของเลิศศิลาครับแข้งนี้หลบได้ครับขวาครับลำตัวจากเลิศศิลา เวยรุ่ยว่ายังไงครับเข้ามาครับ ว่ากันใหม่กลางเวทีครับ เลิศศิลาครับถีบครับนำไปก่อนครับ จังหวะนี้ครับแหม่ไม่ดูผู้ชมฮะขอดูมวยแล้วกันครับแข้งขวาครับทางด้านของเลิศศิลาครับ จังหวะนี้ครับหมัดซ้ายครับจากเลิศศิลาดักสวยงาม ถีบซ้ายเลิศศิลาอีกหนึ่งครั้ง ขยับเดินเข้าหาครับแข้งขวา นะครับอย่าลกเดี๋ยวพัดทกดังพึงครับหลบได้ครับสวยงามเมื่อสักครู่เข่าซ้ายมาครับด้วยเจอเข่าขวาเลิศศิลาครับกรรมการแยกออกมา ไม่ให้คล้องคอตีเข่านานเกินไปครับขวานี้ไม่โดนเจอขวาโต้คืนทันทีครับ อ้าวฟ้องกรรมการว่าเตะโดนไขครับเตะโดนไขโหเจ็บไขครับน่าสงสารโอ้เดี๋ยวไขไม่จ้องครับ โอ้เจ็บไขเดี๋ยวไขไม่จ้องนะครับเดี๋ยวแฉงไขไม่ขึ้นครับแย่เลยครับผมจังหวะนี้ครับเอายอกครับยอกแหม อย่าเดินมาครับอ้าวเจอ ลูกเหลี่ยมพาเทครับยักหงายครับเลือศิลาเข่าขวาดักสวยครับลูกนี้เลือศิลาครับถีบซ้ายครับ จังหวะนี้หมัดซ้ายไม่โดนครับจากเวยรุ่ยเลือศิลาล็อกไว้ครับแทงแล้วก็พลิกลงไปครับแหม กรรมการแยกออกมาก่อนครับ จังหวะนี้เข่าขวาครับสวยงามเข่าซ้ายมาครับทางด้านของเวยรุ่ย กรรมการให้ก่อนนานครับแยกออกมาครับเก็บเดินเข้าหาถีบขวาจากเลือศิลายันไว้ก่อน เวยรุ่ยว่าพลือครับว่าพลือ เวยรุ่ยไม่ทำอะไรครับเลือศิลาแข้งขวาดักไปหนึ่งผาง เวยรุ่ยว่าพลือครับเวยรุ่ยเอาจะถีบขวามาครับ เรียกว่าไฟนี้นี่เลิศศิลานี่ไม่โฉไม่ฉาครับไม่โฉไม่ฉาคือไม่โฉงช้างครับไม่โฉงช้างไม่ฉาบฉวย มีสติดีครับแข้งขวาครับจากเลิศศิลา double แข้งครับโอสองแข้งซ้อนครับ โดนเข้าไปครับแหม เหวยรุยว่าเพื่อเจอเข่าขวาเลิศศิลาตีใส่ต้นขาไปหนึ่งดอกครับ อย่างสวยงามเหวยรุยเข้ามาครับหมัดซ้ายครับหมัดขวาครับเหวยรุยทีบซ้ายจากเลิศศิลาครับหมัดซ้ายนี้ครับ ลงไปครับ ลงแปลว่าพลาดครับจังหวะนี้ เอาครับมาครับต่อกันเลยครับยกสุดท้ายครับ ยกที่3ครับจังหวะนี้ นี่เวทีของแม็กซ์มวยไทยเลยนะครับแม็กซ์มวยไทยให้การสนับสนุนในตอนนั้นนะครับแข่งขวาครับจากเลือศิลาครับ ขยับเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนครับแทงขวาครับ พลิกมาครับแล้วแทงอีกทีครับ อย่างมาว่ากันไหมครับขยับเดินหาครับ เวยรุ่ยยังทำอะไรไม่ได้ครับเลือศิลาเอาไว้อม 1-2 จากเวยรุ่ย มาซ้ายจากเวยรุ่ยครับทีบขวามาทีบขวาอีกทีเจอเตะขวาคืนจากเลือศิลาครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาแข้งขวาครับเอาเราจับเราทุ่มอีกแล้วครับ แม่กรรมการบอกน้องบ้าวเนี่ยเตือนหลายทีแล้ว เตือนหลายทีแล้วนี่ไม่ใช่ซานต้ากังฟูนะครับไม่ใช่ซานต้ากังฟู โอ้ทำอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้แข้งขวาครับ จังหวะนี้ครับ เก็บเดินเข้าหาครับหมัดขวาครับเลือศิลาถีบซ้ายครับเกือบยักงายครับเวยรุ่ย ถีบไม่โดนครับทางด้านของเวยรุ่ย แข้งซ้ายจากเลือศิลาครับเข่าลำตัวครับจะแจ้งแจ้ง จังหวะนี้ตีซ้ายมาแล้วแหม่จับพลิกคืนเหมือนกันครับทางด้านของเลือศิลาเราครับ จะพลิกเวยรุ่ยคืนนะครับจังหวะนี้ ลักพยายามเดินมาครับ หมัดซ้ายครับ เดินเข้าหา ซ้ายเตะล่างมาเวยรุ่ยซ้ายนี้ไม่โดนครับหลบสวยงามจากเลือศิลา เข้ามาครับแข่งขวาดัก หนึ่งผาง เข้ามาครับขวาล่างครับจากเวยรุ่ย ถีบเจอเตะคืนครับจากเลือศิลาครับเจาะขาเข้าไป แขบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ หมัดซ้ายนี้ครับเวอร์หลบไปได้ครับ แล้วก็ล็อกไว้ก่อนครับ แขบเดินเข้าหาครับเวยรุ่ย แข่งซ้ายลำตัวจากเลือศิลาหนึ่งผางเข้ามาครับเข่าดักโอ้สวยงามครับลูกนี้ อย่าเดินเข้าหาหมัดซ้ายไม่โดนซ้ายลำตัวครับเวยรุ่ยเลือศิลาล็อกไว้ก่อนครับคีบคอไว้ ออกมาว่ากันใหม่ครับแขบเดินหาครับหมัดขวาจากเลือศิลา แขบเดินมาครับเข้ามาครับแข้งซ้าย จังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนครับล็อกไว้เอาเข่าขวาหนึ่งดอกครับจากเลือศิลาครับ เหลือเวลา ประมาณ40วิสุดท้ายครับ จังหวะนี้ครับหมัดซ้ายจิ้มไปเลือศิลาครับแล้วก็ล็อกเอาไว้ครับ ล็อกไว้ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกมา ขยับเดินหาครับ จะทีบครับทีบมาครับเวยรุ่ยเลิศศิลาเข้าไปครับ เอาแง่ ตากล้องตัดให้ดูผู้ชมทำไมครับเนี่ย เข้ามาครับแข้งขวาสวยงาม เวยรุ่ยจะเข้ามาครับยอดมวยแห่งปีของจีนครับจะเป็นอย่างไรครับ โอ้โห โดนล็อกสนิทเลยครับ เลิศศิลาว่าปรือครับถีบซ้ายดักไว้สวยงามครับ เข้ามาครับ เข่าซ้ายไม่โดนเจอเข่าขวาเลิศศิลาแทงแหลม เข่าขวาแทงแหลมอีกหนึ่งผางครับก่อนจาก ตอนมาสุดท้ายครับล็อกไว้ครับล็อกไว้หมุนมาหมุนมาครับแล้วก็หมดเวลาครับ ดูกรรมการชูมืออย่างเป็นทางการครับ ซึ่งกรรมการชูมือไปให้ทางไหนดี อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับกด Subscribe นะครับแล้วก็ กดการแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปนะครับเวลาอัพวิดีโอจะได้แจ้งเตือนขึ้นมานะครับอย่าลืมนะฮะ เอาละครับ ดูว่ากรรมการจะชูมือไปทางไหนครับ แม่สาวๆริงเกิลแย่งซีนครับก็ชูมือไปทางของเลิศศิลาครับ แน่นอนครับชนะเลยครับแม่ชนะยอดมวยแห่งปีของจีนครับ แล้วก็โอ้โหสาวๆริงเกิลแย่งซีนกันเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ ขอบคุณครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ